สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับซึ่งลุกลามบานปลายทำให้ทางด้านในกลุ่มของฮูตีที่มีฐานที่มั่นอยู่ในเยเมนนั้นได้ออกมาปกป้องโดยเฉพาะชาวปาเลสไตน์ที่ถูกทางด้านอิสราเอลนั้นใช้กองกำลังทหารเข้าไปทำร้ายและก็เสียชีวิตไปกว่า 40,000 คนนั้นนะครับความเคลื่อนไหวของทางด้านกลุ่มฮูตีก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นสถานีอัลมาซีเราะของกลุ่มฮูตีในเยเมนเผยแพร่คลิปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะครับแสดงให้เห็นเรือคอร์เดเลียมูนซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติอังกฤษนะครับเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงตามด้วยเหตุไฟไหม้ส่งควันสีดำพวยพุ่งในทะเลแดงหลังจากที่กลุ่มฮูตีส่งเรือโดรนหรือว่าเรือไร้คนขับบรรทุกระเบิดพุ่งเข้าชนด้านข้างเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ในวันเดียวกันนั้นสำนักงานปฏิบัติการการค้าทางทะเลของอังกฤษหรือว่า UKMTO ภายใต้กองทัพเรืออังกฤษระบุในแถลงการว่ามีเรือพาณิชย์2ลำถูกโจมตีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมโดยเรือลำแรกติดธงปานามาถูกโจมตีด้วยโดรนทะเลเจาะทะลุถังบัลลานหรือว่าถังอับเฉากราบซ้ายจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากเมืองท่าโฮไดดา110 กิโลเมตรส่วนเรือลำที่2นั้นถูกโจมตีจากอาวุธปล่อยได้รับความเสียหายในอีก3ชั่วโมงต่อมาห่างจากเมืองท่าเยเมน180 กิโลเมตรแต่ลูกเรือทุกคนปลอดภัยในขณะที่กลุ่มฮูตีออกมายอมรับว่าเป็นผู้ลงมือโจมตีเรือทั้งสองลำพร้อมระบุชื่อเรือว่าคอเตเลียมูนกับเรือมาราโทโพลิสนะครับ นับจากเดือนพฤศจิกายน 2566 กลุ่มฮูตีนั้นได้โจมตีเรือพาณิชย์ที่เดินเรือผ่านน่านน้ำทะเลแดงมาแล้วเกือบ100 ลำการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นครั้งล่าสุดเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่ฮูตีนั้นกลับมาโจมตีเรืออีกครั้งและมีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในเลบานอนกับอิสราเอลที่ถูกถล่มอย่างหนักเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในขณะที่ยายาซารีโฆษกของกลุ่มฮูตีประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะโจมตีเรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลต่อไปเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับชาวปาเลสไตน์และเลบานอนจนกว่าอิสราเอลนั้นจะยุติสงครามนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่กลุ่มฮูตีนั้นยังคงที่จะเดินหน้าโจมตีเรือบรรทุกสินค้ากันต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าฮูตีนั้นก็ถูกฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้เข้าดำเนินการในการไล่ล่าเช่นเดียวกันรวมถึงล่าสุดนั้นฝั่งของอิสราเอลก็มีการใช้เครื่องบินรบนั้นเข้าโจมตีฮูตีในพื้นที่ท่าเรือโฮไดดาเช่นเดียวกันนะครับโดยพวกเขานั้นบอกว่าเป็นการสกัดกั้นความรุนแรงที่ก่อนหน้านี้ฮูตีนั้นได้มีการยิงขีปนาวุธนะครับเข้าไปตกในพื้นที่ของทางด้านอิสราเอลนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ